เสียเมื่อวาน
ต้องไปงานศพอะไรปะ
รับลมข้างนอกนะคะทุกคนยามเช้าเดี๋ยวเรารอไปกินอาหารเช้า นี่คือสภาพห้องนะคะ ที่พวกนี้ทำรก นี่ แต่ของเราก็จะเห็นวิวภูเขาตรงนู้น อันนี้ห้องลูกนะคะ ทำที่ตักผ้านี้ก็ดีนะ ตรงเขาเนี่ย โอ้ยามเช้านะคะทุกคน เห็นสระว่ายน้ำ สวัสดีค่ะ เรามาลงมากินอาหารเช้านะคะ ที่โรงแรมนะคะ ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์ ไข่ดาว ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไส้กรอก ผัดซีอิ๊วก็น่ากิน ข้าว บรรยากาศนะคะริมสระน้ำ ข้าวกับผัดขิงนะคะ กับลูกๆนะคะ เราเน้นขิงนะจ๊ะ ถ้าเรากินหอมกระเทียมตอนเช้ามันจะมีกลิ่นปากแล้วเราก็ใส่หน้ากากมันจะเหม็น
เอาอีกเอาอีก
ไปเดี๋ยวเราก็ไปกินนะคะทุกคน
น้ำ
ใส่ถุงมือก่อนนะ ชอบกินน้ำสับปะรดนะคะทุกคน ถ่ายเนี่ยบรรยากาศนะคะทุกคน ต้มกินนะคะทุกคน
โจ๊กไก่ อันนี้สั่งให้มาก่อนอ๋อมันเป็นโจ๊กอะ
เออ โจ๊กอ่ะดีแล้ว เช้าเช้า เอาขิง เจอขิงแล้วจ้ะทุกคน ขิงที่เราตามหา
เออไปกินเยอะ
มาต่อด้วยผัดซีอิ๊วนะคะ ก็จะมีโยเกิร์ตอะไรไม่รู้ดีนะคะทุกคน โอ้ยวันนี้อิ่ม ไปกินอาหารเช้ามา